หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อาศัยอยู่ในอเมริกานะคะ และอยากทำงานที่ 2 นะคะควบคู่ไปกับงานประจำที่คุณทำอยู่นะคะ แพมขอแนะนำงาน Life Insurance Broker เพราะงานนี้นะคะคุณได้รับความรู้นะคะในเรื่องของการวางแผนทางการเงินในอเมริกานะคะ การเก็บเงินนะคะ การเกษียณอายุนะคะ และสามารถแชร์ Product นะคะ หรือความรู้ต่างๆ ให้กับคนในครอบครัวนะคะ หรือให้กับคนรอบข้างของคุณนะคะ และงานนี้นะคะก็สามารถสร้างความมั่นคงนะคะ ให้คุณได้ในอนาคตค่ะ เราสามารถทำงานจากที่ไหนทุกที่นะคะ ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน หรือข้างนอกสถานที่นะคะ เรามีโค้ชและเพื่อนร่วมทีมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่จะเข้ามาเรียนรู้งานด้านประกันชีวิตด้วยกันค่ะ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ ถือกรีนการ์ดอยู่แล้วนะคะ เป็น US Citizen นะคะ สนใจนะคะ งานด้านประกันชีวิตนะคะและติดต่อสอบถามแพมได้นะคะ ที่เบอร์ 469 915 5999 ค่ะ หรือทักเข้ามาใน inbox ได้นะคะ แพมจากแทมปาฟลอริดาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันค่ะ